สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับชัยณรงค์ก็จะมา บอกวิธีการปลูกผักชีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว <laughs> เราเคย ถ่ายรูปให้ดูแล้วเคยมีคลิปแล้วการปลูกผักชีว่าปลูกยังไงนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับเพื่อไม่ให้มันได้รับผลกระทบ ด้านน้ำฝนขัง แล้วก็ทำให้ผักชีเน่าตายนะครับ <coughs> ก็อันนี้เป็นรูปผักชีจากต่างประเทศนะครับ เราก็ปลูกผักชีของเรานั่นแหละนะครับ ของ ไทยๆนะครับ ปลูกแบบนี้เลยนะครับ เราก็ใช้ผักชีไทยนี่แหละนะครับ เม็ดผักชีไทยนี่แหละมีหาซื้อทั่วไปนะครับ แต่ของชัยณรงค์เนี่ยชัยณรงค์ลองสั่งผักชีจากต่างประเทศมาลองดูนะครับ ก็วิธีเตรียมวัสดุก็จะใช้ทรายนะครับทรายเทนะครับ ไม่ใช่ทรายหยาบหรือทรายละเอียดนะครับ มันจะเป็นทรายแบบผสมกันนะครับ ถ้าเขาจะเอาไปทำทรายละเอียดเขาก็จะไปร่อนนะครับ ก็จะได้ทรายละเอียดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นทรายหยาบนี่ทรายเทก็คือทรายก่อสร้างทั่วไปนะครับ ก็ทำกระบะแบบที่ชัยณรงค์ทำให้ดูตัวอย่าง ในรอบที่แล้วก็มีวิธีทำตัวอย่างทำกระบะ ในการปลูกนะครับ หรือใครที่จะยกร่องแปลงปลูกก็ได้นะครับ ยกร่องแปลงปุ๊บก็เอาทรายผสมกับแกลบก็ได้นะครับ คือยังไงก็ให้มันพ้นน้ำขังนั่นเองนะครับทำให้พ้นน้ำขังนะครับ แล้วก็ เอามือกรีดเป็นร่องนะครับที่ทรายนะครับทรายผสมกับแกลบนั้นนะครับ1ต่อ1ก็ได้ครับ หรือ1ต่อ2ใครมีแกลบใช้แกลบนะครับ แกลบดิบนะครับ เป็นแกลบดิบนะครับ ไม่ต้องเผานะครับ ไม่ต้องเผา ให้เสียเวลานะครับ ใช้แกลบดิบเลยสดๆเลยนะครับ ผสมกับทรายแล้วก็ เอามือกรีดร่องเป็นร่องปุ๊บก็โรยเมล็ดลงไปแล้วก็โรยเม็ดผักชีลงไป ไม่ต้องแช่ด้วยนะครับ วิธีของชัยณรงค์ไม่ต้องแช่ด้วย ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ก็โรยเมล็ดผักชีลงไปปุ๊บก็เอามือเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยกลบๆแล้วก็โรยด้วยปุ๋ย CF2 นะครับ ใครที่มีปุ๋ย CF2 ใช้ปุ๋ย CF2 โรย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  แล้วก็ ใช้สแลนมาปิดนะครับ ใช้สแลนมาคลุมก่อนนะครับ1-2 สัปดาห์นะครับ1-2 สัปดาห์เราก็จะใช้สแลนมาปิดก่อน เพื่อเวลาผักชีโดนน้ำฝนหรือโดนน้ำที่เรารดเนี่ยนะครับ มันไม่กระเด็นออกมานะครับ ในช่วงของการเพาะกล้าหรือการอนุบาลพืชผักทุกชนิดเลยนะครับ ทุกชนิดเลย ห้ามให้ น้ำนะครับ ทำให้เมล็ดกระเด็นหรือเมล็ดกันเคลื่อนย้ายนะครับ มีการสั่นสะเทือนเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ต้องมีสแลนคลุมก่อน แล้วถึงจะรดน้ำ การคลุมสแลนแล้วเราปลูกกลางแจ้งแบบนี้นะครับทำให้ ทำให้น้ำฝนที่ตกกระทบนั้นนะครับ ไม่สามารถทำอันตรายต่อเมล็ดที่กำลังจะงอกอะครับที่มันกำลังงอกขึ้นมานิดนึงแล้วโดนน้ำฝน กระเด็น โดนแรงๆอย่างเงี้ยเมล็ดมันก็กระเด็นขึ้นมาแล้วก็รากมันก็จะ เน่าตายนะครับเพราะฉะนั้นเราป้องกันไว้ก่อนด้วยการเอาสแลนสีดำก็ได้มาคลุมนะครับในช่วงแรกเนี่ยเขายังไม่ได้ต้องการแสงมากนะครับสแลนสีดำมันจะ ลดแรงกระแทกของน้ำนะครับแล้วก็มันก็จะกลายเป็นน้ำที่มันหยดลงไป ในแปลงของเรานั่นเองนะครับก็ ใครที่ปลูกผักชีก็ทำตามนี้นะครับปลูกผักบุ้งก็ทำตามนี้เหมือนกันนะครับก็ส่วนผักบุ้งนะไม่จำเป็นที่จะต้องคุมสแลนนะครับมีผักชีอย่างเดียวนะครับที่ต้องคุมสแลนก่อนนะครับ2สัปดาห์หรือ1สัปดาห์รอจนกว่าเขาจะงอกขึ้นมาประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็เขางอกขึ้นมานะครับแล้วก็ค่อยเปิดสแลนออกนะครับรับแสงเต็มที่ได้เลยนะครับการรดน้ำต้องรดเป็นฝอยเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่มีปุ๋ยทั้ง CF2 และ CF3 ก็ในช่วงนี้แหละสามารถใช้ได้นะครับก็เอา CF3 มาละลายน้ำนะครับหรือปุ๋ยทั่วไปก็ได้15 15 ก็ได้นะครับ2ช้อนต่อน้ำ1บัวนะครับบัวรดน้ำนะครับต่อน้ำ1บัวก็ เอามาผสมในน้ำใส่บัวแล้วก็ค่อยๆลดเบาๆเป็นฝอยๆนะครับอย่าให้มันกระเทือนเด็ดขาดนะครับค่อยๆเบาๆอย่างเงี้ยจะทำให้ผักอ้วนเร็วมากนะครับดูผักบุ้งเห็นไหมครับดูผักบุ้งตัวอย่างผักบุ้งนี้นะ ตัดมา2รอบแล้วครับนะครับผักบุ้งข้อดีของผักบุ้งของในสไตล์ชัยณรงค์ก็คือ ผักบุ้งเนี่ยเวลาเราเก็บก็คือตัดเรียบเลยนะครับตัดให้เหลือแต่ตอนะครับแล้วก็ลดด้วยปุ๋ย CF3 รดน้ำด้วยปุ๋ย CF3 นะครับแล้วมันก็จะโผล่มา10วันตัด10วันตัด10วันตัดทั้งปีเลยครับกินได้ทั้งปีเลยโดยไม่ต้องปลูกใหม่เลยนี่คือข้อดีเห็นไหมครับ ก็เนี่ยนะครับผมก็จะมีภาพให้ดูว่า เนี่ยผักบุ้งเนี่ยเก็บได้ตลอดปีเลยนะครับมีแค่นี้นะครับสามารถเลี้ยงครอบครัวเลี้ยง คนได้ทั้งตำบลเลยก็ได้ถ้าเราจะปลูกเยอะกว่านี้นะครับ ก็จะมีผักบุ้งสดๆจำหน่ายตลอดปีนะครับสมมติว่าวันนี้ตัด แปลงนี้วันพรุ่งนี้ตัดแปลงนี้พรุ่งนี้ตัดตรงนี้แล้วก็บำรุงด้วยปุ๋ย CF3 CF2 ลดน้ำลงไปก็จะมันก็จะโผล่มาใหม่เรื่อยๆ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 นะครับ สำหรับผักชีนั้นนะครับให้สลับ การปลูกนะครับแปลงหนึ่ง2สัปดาห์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 เราก็จะมีผักชีตลอดทั้งเดือนนะครับให้วนไปเอาสัก10แปลงดีไหมนะครับก็จะมีผักชีตลอดนะครับปลูกง่ายๆผมเนี่ยอยากได้ พื้นที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเลยพื้นที่อยู่ในตลาดไทยเลยนะครับเพราะจะได้ปลูกผักชีแบบเนี่ยส่งขายสดๆที่ตลาดไทยเลยนะครับใครที่ได้ดูตัวอย่างแล้วทำได้เลยนะครับเนาะ ทรายผสมแกลบแล้วก็ CF2 วัสดุง่ายๆก็คือทรายผสมแกลบดิบนะครับแล้วก็มีปุ๋ย CF2 หรือและ CF3 นะครับแค่นี้เองนะครับได้ผักชีตลอด ทั้งปีแน่นอนนะครับโดยที่ไม่ได้รับผลกระทบใดๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะพายุอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับใครอยากได้นะครับปุ๋ย CF2 มันมีชุดกิฟต์เซตที่กำลัง ชัยณรงค์กำลังทำโปรโมชั่นขายตอนนี้เพื่อให้ทุกคนได้ทดลองนะครับอย่างละ1กิโลกรัมก็เป็น2กิโลกรัมนะครับ300 บาทเท่านั้นพิมพ์คำว่าซื้อปุ๋ยนะครับก็ระบบก็จะทำการ จำหน่ายให้ท่านนะครับระบบทำการไปรับออเดอร์ท่านอัตโนมัตินะครับพิมพ์ว่าซื้อปุ๋ยนะครับ ขอบคุณมากนะครับเอาไปทดลองกันนะสวัสดีครับ